กว่า 4 ปีที่ศาสตราจารย์ดร.นายแพทย์อิสรานุชประยูรผู้ริเริ่มโครงการเยือนเย็นวิสาหกิจเพื่อสังคมได้นำวิธีการดูแลผู้ป่วยมะเร็งระยะสุดท้ายด้วยวิธี Palliative Care หรือการดูแลแบบประคับประคองมาใช้เพื่อเป็นทางเลือกให้กับผู้ป่วยและครอบครัวที่ประสงค์จะรับการดูแลอย่างต่อเนื่องจากทีมแพทย์ที่บ้านเพื่อให้ผู้ป่วยผ่อนคลายสามารถใช้ชีวิตอย่างเต็มที่มีความสุขและใกล้ชิดกับครอบครัวในช่วงเวลาสุดท้ายของชีวิต
ครับเยือนเย็นวิสาหกิจเพื่อสังคมเนี่ยก็ ตั้งขึ้นมาเพื่อจะให้การดูแลผู้ป่วยที่บ้านนะครับ ก็คือผู้ป่วยเนี่ยมีหลายท่านเนี่ยเข้าใจสัจธรรมนะอยากจะอยู่ที่บ้านไม่อยากไปพึ่งโรงพยาบาล ก็เป็นแนวคิดที่ว่าเราจะไปดูแลบริการให้ถึงบ้านครับ แล้วเขาก็บอกเราว่า ฉันเข้าใจสัจธรรมนะ ขออยู่สบายตายสงบที่บ้าน แล้วก็สามารถที่จะดูแลที่บ้านได้ครับ
การได้เข้าถึง Home Palliative Care ตั้งแต่แรกสามารถช่วยลดความแออัดของผู้ป่วยในโรงพยาบาลได้มาก ผู้ป่วยระยะสุดท้ายและญาติที่ไม่ต้องการรักษาเพียงเพื่อยืดชีวิตได้มีทางเลือกตัดสินใจที่จะให้คนไข้ได้พักฟื้นดูแลตนเองต่อที่บ้านโดยขอคำปรึกษาทางโครงการเยือนเย็นเพื่อช่วยวางแผนประเมินการรักษาโดยทีมแพทย์ที่พร้อมทำงานด้วยหัวใจ
ความต้องการของเราเนี่ยต้องการอย่างนั้น เงินที่สะสมมาไว้เพื่อจะ ไว้ให้ลูกเนี่ย มันจะหมดไปกับไอ้การรักษาเนี่ย
มะเร็งอาจเป็นสัญญาณเตือนว่าชีวิตเรามีเวลาจำกัด ทุกคนสามารถวางแผนชีวิตใหม่ได้ หากยอมรับความเป็นจริงที่เกิดขึ้น การเลือกรับการรักษาตามมาตรฐาน หรือไม่รับการรักษาได้เลยก็ได้ ขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของเจ้าของชีวิต เพราะการยืดชีวิตต้องแลกด้วยเวลา ผลข้างเคียง ค่าใช้จ่าย และความยุ่งยากของครอบครัวการเลือกอยู่กับมะเร็งตามธรรมชาติ หรือเปลี่ยนใจหยุดรักษาเมื่อมะเร็งดื้อยาแล้วใช้ชีวิตอย่างเต็มที่จนวินาทีสุดท้าย เป็นอีกหนทางหนึ่งให้ตัดสินใจเพื่อให้เราได้หลับอย่างสบายในช่วงเวลาสุดท้ายกับครอบครัว
ตรงจุดเนี้ยเราก็คิดว่าโครงการเนี้ย ดีมาก แล้วก็ต่อไปเนี่ย ถ้าคนเห็นความสำคัญตรงนี้เนี่ย คนที่พอมีทุนทรัพย์มากก็จะ บริจาคมาก แต่คนมีทุนทรัพย์ประมาณไม่ได้ร่ำรวยมากก็มีสิทธิ์บริจาคได้เหมือนกันเนี่ย ก็เป็นการแบ่งปันกัน
ทุกท่านสามารถช่วยเหลือผู้ป่วยอย่างยั่งยืน ด้วยการร่วมสนับสนุนโครงการเยือนเย็น วิสาหกิจเพื่อสังคม เพื่อให้โครงการสามารถช่วยเหลือผู้ป่วยได้ในวงกว้าง ตามเลขที่บัญชีด้านล่างนี้ หรือสามารถร่วมบริจาคผ่าน Ocean Club Application ทุกการบริจาค Oshi Coin 100 เหรียญ OCEAN LIFE ไทยสมุทรจะร่วมสมทบทุนให้กับโครงการ 10 บาท เพราะรักคือการดูแลกันจนถึงวินาทีสุดท้าย OCEAN LIFE ไทยสมุทรรักคือพลังของชีวิต